ไม่มีไข่ปลาเยอะขนาดนี้ครับแสดงว่าแถบนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะจริงๆครับ
ป๋าแหงมช่วยชาวบ้าน ถนนรัชดาภิเษกจากอุโมงค์ทางลอดแยกรัชโยธินมุ่งหน้าสู่แยกรัชดาลาดพร้าวบริเวณด้านหน้าสำนักงานคปภ.ตรงข้ามกับศาลอาญาบนพื้นถนนนะครับเต็มไปด้วยเส้นประไข่ปลาเยอะเป็นพิเศษครับ
ประไข่ปลานะครับ ปกติจะตีเป็นแบ่งช่องจราจรอันนี้จะประไข่ปลายาวไปเลยครับ โน่น ถึงแยก รัชดาลาดพร้าวเลยครับจากแยกรัชโยธินฝั่งทางนี้ก็มีครับรัชโยธินก็มีประไข่ปลาหมดนะครับ นี่คือฝั่งตรงข้ามกับ ศาลสถิตยุติธรรมนะครับหน้าคปภ.ครับมีไข่ปลาหมดในขณะที่ฝั่งทางนู้นนะครับฝั่งศาลสถิตยุติธรรมเป็นปกตินะครับ ถนนเป็นปกตินะครับ ไม่มีไข่ปลาเยอะขนาดนี้ครับแสดงว่าแถบนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะจริงๆครับ
เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งดูรั้วกั้นถนนคดเป็นงูเลื้อยก็นี่แหละครับเขาเรียกว่าถนนร้อยศพฆ่าชีวิตดาราคนดังมานักต่อนักแล้วหลายร้อยศพแล้วที่ต้องมาสังเวยชีวิตที่นี่สังเกตจากต้นโพหน้าซอยรัชดาภิเษก36ก็ซอยเสือใหญ่ครับก็ต้องนำผ้าสามสีม้าลายชุดไทยมาเซ่นไหว้ตามความเชื่อเอาเถอะครับน่ากลัวขนาดไหนดูเองนะครับนักวิชาการกลับมองว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนโค้งร้อยศพถนนรัชดาภิเษกก็คือปกตินะครับบริเวณทางโค้งจะต้องมีการยกโค้งหรือทำพื้นถนนให้ลาดเอียงและในเขตเมืองนะครับถนนจะออกแบบเพื่อรองรับความเร็วเพียง 50-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นแต่ถนนรัชดาจุดนี้นะครับไม่ใช่แบบนั้นเพราะถนนเส้นนี้เชื่อมต่อกับย่านสถานบันเทิงเวลากลางคืนถนนโล่งแถมยังกว้างอีก4เลนทำให้โชเฟอร์หลายคนใช้ความเร็วเกินกำหนดมันไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ครับแต่เป็นเรื่องของการออกแบบถนนและจิตสำนึกของผู้ขับขี่ส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งสันตยาตอนนี้มีการใช้รั้วกั้นถนนยืดหยุ่นที่เห็นสีเหลืองๆคล้ายกับลูกคิดนี่แหละครับรั้วแบบนี้มีการยืดหยุ่นตามแรงกระแทกป้องกันรถที่แห่โค้งมาชนเกาะกลางถนนรั้วยืดหยุ่นก็จะช่วยลดแรงกระแทกได้ครับ
ตอนนี้สสของพรรคพลังประชารัฐนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุแล้วนะครับเพราะมีนี่ครับรางลูกคิดนะครับขนาดใหญ่นะครับขอเรียกงี้แล้วกันนะครับ มากั้นเป็นเกาะกลางเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็คปภ.นะครับก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ป้องกันภัยได้แน่นอนครับไม่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับ
ลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุตรงนี้คือปลายเหตุต้นเหตุก็คือจิตสำนึกของผู้ใช้รถใช้ถนนต้องช่วยกันปฏิบัติตามกฎจราจรขับขี่อย่างปลอดภัยไม่ใช่จะพึ่งประกันอย่างเดียวนะครับ ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพจ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวัน YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านาย